สวัสดีครับ วันนี้เรามาตกปลากระพงนะ บ่อนี้ตกไม่ง่ายนะครับ
เล่นเสาซะแล้ว
อ้าวปลามันอยู่แถวนี้ ปลาไม่อยู่กลางน้ำปลามันอยู่
ตีเข้ามุมไม่รู้กี่ ไม้แล้วเนี่ยแม่ง
พอมันกินเราก็ลากมันออกมา นี่ค่อยดูเนี่ย นี่ไง มาแล้ว นี่มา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 นี่ต้องโดดมากแล้ว เดี๋ยวใส่หน้าเปื่อย ตัวปลา <laughs> นี่ ปากแหก ไม่ไง ไม่ได้หรอกผมมีวิชา เอาหน้า search ใน Google เอา เครื่องไม้ถูก นี่ครับตัวปลา นะครับ ได้อยู่ไซส์ โทรได้เลย ลองค้นเบอร์โทรอ่ะเบอร์โทรมันมีเบอร์โทรอ่ะ เบอร์โทรไอ้บอมอ่ะ มาแล้ว ไปแล้วครับสงสัยไซส์ดีนะครับตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไปโน่นนี่ สวย ดีครับ กี้เหยื่อมันเบาไป
มีอีกตัวเอาไปดิ
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยเหี้ย เกือบแล้ว
เป็นไง
เกือบสายใหม่แล้ว เปื่อยไปแล้ว ประมาณ50
ไม่ได้เอามาด้วย50 ปอนด์ นี่ไง หลุดไหมหลุด ไม่นิ่งหรอก ไม่นิ่งไม่นิ่ง ตัวมันเล็กเหรอ ตัวมันเล็ก ตัวมันเล็ก
เอาเถอะ
เนี่ยปลาจาน ไซส์กำลังปลาจานเลยเนี่ย ไซส์เดียวกันหมดเลย โลงเนี่ยประมาณโลง อยู่แล้ววะ ขาดลงไปทั้งยวงนะมึงเอ้ย2 2 4 6 8 9 9